เลขาประจำตัวพันเอกพิเศษสุวรรณแสงพันธ์ วันนี้ดีใจครับที่เข้ามาขออนุญาตสั้นๆไม่เกิน2 นาที นะครับฟังท่านวิทยากรพูดเมื่อสักครู่นั้นก็คือว่าปัญหาเรื่องกฎระเบียบมันเยอะมาก คลองหนึ่งคลองจะทำเนี่ยนะครับไม่รู้จะกี่กรม นะครับเส้นทางจะผ่านพี่น้องประชาชนเส้นหนึ่ง มีป่าไม้ อุทยานราชพัสดุ อบต.อบจ.ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ด้วยความเคารพท่านอาจารย์ที่นำเสนอเมื่อสักครู่จากสถาบันพระปก ผมเองนั้นมีโอกาสได้ร่วมร่างรัฐธรรมนูญปี 60 ในช่วงเป็นอนุกรรมาธิการ มาตราหนึ่ง ที่เอามาคุยวันนี้คือมาตรา 77 ครับ อ่านได้ไหมครับ 4-5 บรรทัด ขอบคุณครับ รัฐต้องจัดให้มีกฎหมายเท่าที่จำเป็น และยกเลิกกฎหมายปรับปรุงกฎหมาย ที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสภาพการ หรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือประกอบอาชีพ โดยไม่ชักช้า เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชนสั้นๆนะครับ เสร็จแล้วการร่างกฎหมายทำยังไง มาตรา 133 รัฐธรรมนูญบอกว่า 1. คณะรัฐมนตรี 2. สส 20 คน 3. ประชาชน 10,000 คนในส่วนของผมที่อยู่พรรคเล็กนี่นะครับเสนอร่างกฎหมายเมื่อไหร่ก็ไปไม่ถึงเลย เพราะไม่ได้ 20 คน ประการที่2ประชาชน 10,000 คนลงมาเมื่อไหร่ก็ตีตกทุกครั้งไป สุดท้าย ขอฝากคณะรัฐมนตรีชุดหน้าครับไม่รู้ใครเป็น นะ นายครับไม่รู้ใครเป็น ก็ฝากด้วยว่าใครที่เป็นรัฐบาลงวดหน้าเนี่ย ช่วยไปแก้กฎหมายที่มันเป็นอินุงตุงนางที่ท่านพูดทั้งหมดนี้ง่ายนิดเดียวครับใช้มาตรา 77 ซึ่งมีหลายเรื่องที่ดำเนินการเช่นป่าสงวนแห่งชาติที่รัฐพัสดุ นะครับอยู่กี่สิบปีให้ประชาชนไม่ได้ ขอชื่นชมรัฐบาลชุดหนึ่งครับมีการยกร่างกฎหมายนโยบายที่ดินแห่งชาติผมไม่ขอเอ่ยที่เอามา ดีมากเลยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ราชพัสดุต่างๆสามารถมีคำสั่งให้อยู่ได้โดยไม่ผิดกฎหมายกราบขอบพระคุณครับ
ขออนุญาตเรียนความรู้สึก นิดหนึ่งพอฟังจบเนี่ยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเลย เรื่องที่กำลังคุยกันเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าบอกผมว่าพรุ่งนี้แก้เลยนะเหมือนผมทำไงนะผมจะเอาจากอย่างที่อาจารย์ว่าให้กฎหมายที่มีอยู่แล้วมาอ่านให้ละเอียด แต่เนื้อหาจะทำใหม่เอาแบบ แล้ว ถ้าต้องการใช้เงิน ก็ใช้เงินกองทุนสิ่งแวดล้อมแห่งชาติที่มีอยู่แล้ว อาจจะเดินได้เลยแล้วพอเดินไปสักระยะหนึ่ง อยากจะมีกฎหมายใหม่ก็เอาจากประสบการณ์ทำงานเนี่ย เอามาทำ ที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็ตามที่ท่านพูดถึงเรื่องสถานการณ์นโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับ มีมติครม. 22 ธันวาคม 2558 เนี่ยเรื่องคนอยู่กับป่า คนอยู่ในที่ของรัฐคือเริ่มทำตั้งแต่ใช้กฎหมายเดิมๆทำมาเรื่อย แต่เมื่อทำมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันต้องการความยั่งยืนถึงมีพระราชบัญญัติ คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติปี 62 คือทำ